สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเรา เต้ย ไตรญา เปิดดวง อ่ะ เมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดี และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนะ มาดูกันนะเมื่อคุณตั้งใจทำแต่สิ่งดีเรื่องดีความดี และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนะคะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวม ดวงโดยรวม ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าดวงของคนหนึ่งผู้ใดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ย่อมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะตรงหลายๆเรื่องก็ได้นะ เพราะเป็น Random พลังงานโดยรวม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่ออ่าเขาเรียกว่าความเพลิดเพลินหรือความบันเทิงก็ได้นะอ่ะขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วย และขอแรงครูแรงบุญแรงบารมีจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอจงแผ่บารมีมาสู่ความรู้สึกเซนส์ของผู้อ่านไพ่นะคะ สัญชาตญาณของผู้อ่านไพ่แล้วก็พลังงานหน้าไพ่นะ การอ่านไพ่ของเรานี่เป็นการอ่านแบบตามสไตล์ของเรานะ แบบสไตล์ของเรานะ การอ่านไพ่ของแต่ละคนแต่ละช่องแต่ละหมอเนี่ย ก็คือล้วนมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ ล้วนมีสไตล์และความแตกต่างเป็นของตัวเองนะ อยู่ที่สไตล์การอ่านและความรู้สึกด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนนะ จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเราแล้วก็ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันด้วยก็ได้นะ ขอก่อนสิบใบแรกนะแม่ขอดูหน่อยว่า เมื่อคนที่พบคลิปเนี้ยตั้งใจทำสิ่งดี แล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเขาในอีกไม่นานนี้คืออะไรบ้างนะ ขอสิบใบแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ สิบใบแรกจับสดหยิบสดนะไม่มีการจัดเรียงไพ่ใดๆทั้งสิ้นนะสุ่มหยิบเอานะโดยที่ไม่รู้หรอกว่าจะได้แบบไหนอ่ะขอดูหน่อยว่าคนที่พบคลิปนี้เมื่อตั้งใจทำแต่สิ่งดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณในอีกไม่นานนี้คือเรื่องอะไรพลังงานใบแรกขอเป็นตัวตนขอเป็นตัวแทนขอเป็น energy เป็นพลังงานของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้หน่อยนะคะ ใบแรกคือไพ่ Temperance มาเลยเออช่วงนี้คุณรู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาของคนที่พบคลิปนี้เออนะคุณอาจจะได้เปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเกิดขึ้น นะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือพลังงานของไพ่ Temperance เนี่ยคือพลังงานของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะหรือว่าคือคุณอาจจะไม่ได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยคุณอาจจะไม่ต้องถึงขั้นจะต้องย้ายงานหรือย้ายที่อยู่อาศัยย้ายบ้านย้ายอะไรอย่างนี้แต่คือมันคือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไง อาจจะเปลี่ยนแปลง energy เปลี่ยนแปลงพลังงานเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนแปลงจากความทุกข์เป็นความสุขเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดความสมดุลให้มันมีความสมดุลราบรื่นเกิดขึ้นนะหรือบางคนก็ได้เดินทางไกลบางคนก็ได้ย้ายบ้านบางคนก็ได้ย้ายงานเออคือคือมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะนะแต่บางคนก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องย้ายงานย้ายบ้านไม่ต้องถึงขนาดนั้นอาจจะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณช่วงนี้นะเออไม่มากก็น้อยอ่ะแต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะพลังงาน energy ของพลังงานไพ่ Temperance นะเป็นพลังงานการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานการสร้างความสมดุลการสร้างความสมดุลการเกิดความสมดุลเกิดขึ้นนะพลังงานใบแรกดีมากนะบอกเลยว่าดีมากนะ เออนะไพ่ Temperance นะมาดูซิว่า เออช่วงนี้อารมณ์อาจจะเปลี่ยนจาก จากอารมณ์ไม่ดีกลายเป็นอารมณ์ดีอาจจะเปลี่ยนจากมีความทุกข์กลายเป็นมีความสุขก็ได้อาจจะเปลี่ยนจากอะไรอย่างเนี้ยคือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรืออาจจะมีความสมดุลมากขึ้นในชีวิตนะราบรื่นสมดุลดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะอ่ะคือคือเราจะรู้ได้ด้วยตัวเราเองถูกไหมอ่ะอ่ะมาดูกันต่อเลยว่าเมื่อคุณตั้งใจทำแต่สิ่งดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี้ยคืออะไรนะคะโอ้โหเก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าคนที่มีความพยายามคนที่เอ่อถึงแม้คุณจะเจอความทุกข์ความเหนื่อยความยากเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตหรือในเรื่องการงานหรืออะไรเกิดขึ้นนะคุณก็ยังสู้คุณก็ยังอดทนคุณก็ยังพยายามคุณก็ยังไม่ย่อท้อนะต่อโชคชะตาไม่ได้ย่อท้อต่อความเหนื่อยยากลำบากไม่ได้ย่อท้อต่อสิ่งที่คุณต้องเผชิญนะคือเป็นเป็นคนพลังงานของคนที่ที่แบบ อดทนนะอดทนทนทำคือซึ่งให้ได้มาซึ่งความสำเร็จซึ่งให้ได้มาซึ่ง ผลตอบรับที่มันดีและพึงพอใจที่สุดสำหรับคุณนะคะเก้าไม้นะอ่าแล้วเมื่อคุณตั้งใจทำความดีเนี่ยตั้งใจทำแต่สิ่งดีเนี่ยและสิ่งที่จะ เกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี่ยคืออะไรคะโอ้โห เป็นอ่า Page of Swords เด็กถือดาบ แล้วก็ตามมาด้วยเป็นโอ King of Pentacles เป็นราชาเหรียญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณตั้งใจทำแต่ตั้งใจทำสิ่งดี สิ่งที่จะ เกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้คือความมั่นคง ทางเรื่องการเงิน ความโชคดีทางเรื่องการเงินหรือชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อาจจะไม่ได้ถึงกับร่ำรวยมหาศาลเป็นมหาเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ แต่สิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยคุณงามความดีหรือว่าสิ่งดีที่คุณตั้งใจทำเนี่ยส่งผลตอบแทนให้คุณในอีกไม่นานเนี้ยคือคุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อ่าดีขึ้นคำว่าดีขึ้นและคำว่ารวยขึ้นหรือคำว่าสุขสบายขึ้นแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะคะบางคนเนี่ยอ่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยล้าเหนื่อยยากมาก่อนหน้านี้แต่คือณณณปัจจุบันหรือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นานเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะเออมันคล่องตัวขึ้นนะมันเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นนะมันเริ่มแบบกินอิ่มนอนหลับมันเริ่มมีเงินมีทองแบบอ่าไม่ไม่ได้ถึงขั้นร่ำรวยแต่ก็พอมีกินมีใช้พอได้ไปเรื่อยๆไม่ถึงกับไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเนี้ยไม่ต้องเหนื่อยยากทุกข์ยากหรือว่าติดขัดมากมายเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเนี้ยนั่นคือสิ่งดีที่คุณตั้งใจทำแล้วคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานก็คือว่าเนี่ย มันจะเริ่มแบบเออมีความเข้าที่เข้าทางทางด้านการเงินมีความมั่นคงทางด้านการเงินหรือการเงินเริ่มดีขึ้นหรืออาจจะมีโชคลาภหรือว่ามีคนอุปถัมภ์หรือว่าเกิดสิ่งดีเกี่ยวกับทางด้านการเงินหรือได้รับการช่วยเหลือแก้ไขทางด้านการเงินเกิดขึ้น คือมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะราชาเหรียญน่ะราชาเหรียญคือ คือราชาที่นั่งอยู่บนกองเงินอ่ะที่มีครบทุกสิ่งอย่างมีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมอย่างนี้นะคือราชาเหรียญนะในสิ่งสิ่งนี้แล้วตามมาด้วย Queen of Wands เป็นราชินีถือไม้เท้า นั่นหมายถึงว่า คุณสิ่งดีที่คุณตั้งใจทำสิ่งดีที่คุณตั้งใจทำเนี่ยแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี้ยคืออะไรความสำเร็จในชีวิต อืมราชินีถือไม้คือคนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์แห่งความสำเร็จ มันก็เปรียบเปรยประมาณว่าเมื่อคุณทำแต่สิ่งดีแน่นอนผลดีย่อมตอบแทน หน้าที่การงานคุณอาจจะประสบความความสำเร็จธุรกิจกิจการหรือสิ่งที่คุณทำหรืออาชีพไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะอาชีพที่คุณทำก็มันเหมือนว่า ก็ทำให้คุณน่ะได้รับความมั่นคงในอาชีพนั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพนั้นนะตำแหน่งอาชีพหน้าที่การงาน ความมั่นคงนะราชินีไม้เท้าเนี่ยคือคนที่มีไฟในการทำงาน คนที่มีสติปัญญาในการทำงานหรือแก้ไขงานคนที่ประสบความสำเร็จพร้อม เป็นคนที่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์คนที่เป็นราชินีคือคนที่มีเขาเรียกว่านั่งอยู่บนบัลลังก์ก็คือความมั่นคงเกิดขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันมั่นคงแล้วนะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้สั่งการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาทั้งราชาเหรียญกับราชินีไม้เท้าหรือบางคนก็ มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือการผลักดันในเรื่อง support ในเรื่องการงานหรือการเงินเกิดขึ้นก็ได้นะคะเหมือนมันชีวิตมันดีขึ้นนะเออนะเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี่ยคือเนี่ยสิ่งที่พูดมานะโอ้ต่อไปเป็นไพ่เจ็ด ไพ่เจ็ด เจ็ดไม้เท้าเขาบอกว่าเห็นไหมไพ่เจ็ดไม้เจ็ดไม้เนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้นะเขาบอกว่าคนที่ตั้งใจทำดีเนี่ยทำดีทำยากทำไม่ดีทำง่าย เอ <laughs> อเนาะเออนะเห็นเห็นเขาพูดกันหลายคนนะทำความดีนี่มันทำยากจังเลยนะแม่โอ้ตอนทำสิ่งไม่ดีมันทำไมทำง่ายจังเลยอะแม่อ่าถึงแม้ว่ามีปัญหามีอุปสรรคมาขวางหน้ามีขวากหนามมากั้นขวางแต่คุณไม่ย่อท้อต่อโชคชะตานะคุณจะสู้มันไปคุณได้รับการปกป้องได้รับการ protect ได้รับการคุ้มครองได้รับการดูแลนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก universe จากผู้คนนะคะจากกัลยาณมิตรก็ได้ด้วยนะไพ่เจ็ดไม้เท้าหรือตัวคุณเองอ่ะเออช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่ามันฮึกเหิมคุณรู้สึกว่าปัญหามีไว้พุ่งชนคุณรู้สึกว่าอ่าคุณ อ่าเมื่อคุณเมื่อคุณตั้งใจทำแต่สิ่งดีคุณก็รู้สึกว่าเออคุณก็พร้อมคุณก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันเป็นสิ่งดีนะฉันไม่ได้ทำร้ายใครนะแล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าถึงแม้ว่าข้างหน้ามันจะมีปัญหาบ้างมีขวากหนามบ้างมีอุปสรรคบ้างโอ้นะแต่คุณก็พร้อมคุณพร้อมที่จะปกป้องตัวเองคุณพร้อมที่จะ protect ตัวเองนะอ่านะไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้พร้อมสู้พร้อมลุยพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาหรือสถานการณ์นะแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือ คือหนึ่งเลยเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้ก็คือเนี่ย ถ้ามีอะไรเข้ามามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาคือคุณจะสามารถแก้ไขหรือจัดการกับสถานการณ์นั้นได้หรือคุณจะได้รับการปกป้องได้รับการ protect ได้รับการคุ้มครองดูแลจากผู้คนจาก universe หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือจากกำลังใจของตัวคุณเองที่คุณมีเขาเรียกว่ามีแรงพอที่จะไปข้างหน้ามีแรงพอที่จะฮึดสู้กับสิ่งสิ่งนี้นะคะเจ็ดไม้เท้าโอ้พลังงานดีนะพลังงานดีอยู่นะ Devil เห็นไหม Devil Devil คืออะไรแม่บางคนชนะอะไรอ่าอันนี้อันนี้พูดเฉยๆนะชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะใจตนเองถูกไหมเมื่อกิเลสตัณหาครอบงำเมื่อสิ่งร้ายครอบงำเมื่อความคิดชั่วคิดร้ายครอบงำเมื่อสิ่งไม่ดีครอบงำเนี่ยและคุณตั้งใจจะทำสิ่งดีตั้งใจจะทำคุณงามความดีตั้งใจแต่จะทำเรื่องดีๆ อ๋อนะไพ่บอกว่าคุณจะชนะ ชนะมารชนะปัญหาชนะกิเลสโอ้ชนะกิเลสชนะศัตรูหมู่มารชนะเจ้ากรรมนายเวรเห็นไหมชนะใจตนเองไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้เดินทางผิดไม่ให้ออกนอกกรอบนอกลู่นอกทางไม่ให้สร้างกรรมร้าย Devil Devil คือปีศาจ Devil คือซาตาน Devil คือตัณหาราคะ Devil คือกิเลส Devil คือความอยาก เออนะเออนะเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่นานเนี่ยเออคืออะไรคะคุณจะชนะ ปีศาจในตัวเองเออนะจะชนะซาตานในตัวเองจะชนะ ราคะความอยากในตัวเองนะคือคุณอาจจะแบบ เออบางคนบางคนติดอ่าติด เอ่อติดติดเกมบางคนอาจสมมติยกตัวอย่างนะติดการพนันติดอะไรอย่างเนี้ยนะแล้วถ้าถามว่าคุณจะเปลี่ยนแล้วคุณจะตั้งใจแล้วโอ้จะลดละเลิกจะอะไรอย่างเนี้ยจะหยุดอะไรที่มันเป็นปีศาจเป็นพลังงานซาตานแล้วเนี่ยโอ้คุณจะทำได้ไหมแม่คุณจะชนะใจตนเองไหมโอ้ชนะชนะอะไรไม่สู้ชนะใจตนเองอ่ะ เห็นไหมคุณจะทำได้เจ็ดไม้เท้าเนี่ยคุณพยายามแบบโอ้นะคุณจะทำได้คุณจะข่มมันได้เออคุณจะข่มใจตนเองได้คุณจะข่มพลังแห่งซาตานร้ายปีศาจร้ายหรือกิเลสร้ายตัณหาร้ายความคิดชั่วคิดร้ายเอาพลังงานลบหรือความคิดลบในตัวคุณเองได้ นะหรือถึงแม้ว่าจะมีศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรือแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วสิ่งร้ายเข้ามาเบียดเบียนราวีในดวงชะตาของคุณคุณก็จะเอาอยู่คุณก็จะรอดคุณก็จะชนะต่อสิ่งสิ่งนั้นนะแต่ ก็คือคือตามคอนเทนต์เลยเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดีแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนะเออแต่คุณจะต้องตั้งใจทำสิ่งตรงนี้นะความถูกต้องเห็นไหม ไพ่ Devil ไพ่ Devil ใครที่รู้ว่าตัวเอง เออนะอันนี้ อ่ะรู้ว่าตัวเองทำอะไรที่มันไม่โอเคแล้วแหละเออนะถ้าคุณแบบหยุดตอนนี้เอ่ออะไรตอนนี้นะ Devil เนี่ยคือถ้าเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ก็แสดงว่าคุณไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มันแทรกซ้อนไปเป็นมือที่สามของคนอื่นหรือว่าด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ช่างนะ นะคะ คือ Devil นะ มันเป็นสิ่งที่ผิด เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมอ่ะ เออนะ เราจะไม่แบบไม่ได้ไม่ได้จะระบุไม่จะไม่จำเป็นจะต้องเรื่องความรักความสัมพันธ์เท่านั้นนะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ หรือคุณอาจจะทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมอะไรอย่างเงี้ย อืมดีคือ Devil ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเนี่ยเปลี่ยนและจะเปลี่ยนและตั้งใจจะทำแต่สิ่งดีแล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี้ยมันก็จะคือเห็นไหมสิบเหรียญ การเงินนะแม่การเงิน บอกเลยแม่ คือคุณจะได้รับความมั่นคงทางด้านการเงิน คุณจะมีความโชคดีทางด้านการเงิน คุณจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เออนะ เห็นไหมสิบเหรียญคืออะไรแม่สิบเหรียญคือครอบครัวความสัมพันธ์ ความรัก ผู้คนที่มีความสุข ครอบครัวที่มีความสุข ครอบครัวที่มีความเพรียงพร้อมอุดมสมบูรณ์ นะ การเงินที่ดี อืม ความโชคดีเหมือนกับว่า ก็พาครอบครัวเจริญรุ่งเรือง พาให้ครอบครัวและผู้คนในบ้านในเรือนเนี่ยอยู่ดีมีสุข เออหนากินดี กินดีอยู่ดีอะไรอย่างนี้สิบเหรียญคืออะไรคะสิบเหรียญคือไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์นะ เมื่อคุณแบบเออตั้งใจทำแต่สิ่งดีและนะและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนะคะ ต่อไปเป็นไพ่หกไม้เท้าชัยชนะความสำเร็จ Victory เป็นพลังงานของ Six of Wands พลังงานหกไม้เท้า คือไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะอ่ะถ้าบางคนถามว่าเหมือนที่พูดเอาไว้แบบบางคนมีความรู้สึกว่าทำดีมันทำยากนะแม่ แต่ทำไม่ดีเนี่ยมันทำง่ายมากแล้วก็ดูนู่นนี่นั่นได้มากได้ง่ายมากเลยนะแม่ เออนะอ่ะคุณจะชนะใจตนเองได้หนึ่งคุณต้องชนะใจตนเองให้ได้ก่อน ชนะกิเลสชนะ ตัณหาชนะปีศาจซาตานในตัวคุณก่อน เมื่อคุณชนะใจตนเองได้ แน่นอนชีวิตคุณจะก้าวหน้า เมื่อชีวิตคุณก้าวหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ การงาน ความสำเร็จเห็นไหมไพ่หกไม้เท้าคือชัยชนะความสำเร็จไพ่หกไม้เท้าเขาจะมีมงกุฎที่ทำด้วยใบมะกอกใบมะกอกคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความสุขความเจริญก้าวหน้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำเร็จจะเกิดขึ้นชัยชนะจะเกิดขึ้นนะคะเจ็ดถ้วยคุณจะอยากได้อะไรคุณจะได้ดั่งใจหมาย เห็นไหมอยากได้อะไรจะได้ดังใจหมายบางคนนะคิดเอาไว้คิดอะไรเอาไว้ในใจคิดอะไรเอาไว้ในหัวแต่ยังไม่ได้ลงมือทำก็มีนะลองทำดู นะทำดีถึงแม้ว่าจะทำยากแต่มันก็ไม่ได้ยากสำหรับ เราเสมอไปเออเนาะ อ่ะ มาดูหน่อยมาดูหน่อย เมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดีและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้ คืออะไรอีกคะแม่ โอ้โห เป็นไพ่ของ แปดถ้วย เห็นไหม คุณจะ move on จากเรื่องร้ายๆได้ คุณจะ move on จากดวงชะตาที่ไม่ดี คุณจะได้เดินออกมาจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิต คุณจะได้หันหลังให้กับ อะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดี เออนะ คุณจะทำมันได้นะ ถ้าคุณดูคลิปเนี้ย คุณจะทำมันได้ บางคนแบบอยากจะเปลี่ยน อยากจะทำ อยากจะเลิกในสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรที่คุณคิดว่ามันไม่ถูกไม่ต้องอะไรเงี้ย เออ คุณจะทำมันได้ เป็นกำลังใจ คุณจะทำมันได้ เออ คุณจะหันหลังให้มันได้นะ อ่ะ แปด แปดถ้วย โทษที แปดถ้วย เออ นะ การหันหลัง โอ้โห แปดถ้วย แล้วก็ตามมาด้วยแปดไม้เท้า เนี่ย สิ่งดีจะเกิดขึ้น ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้น ชีวิตจะก้าวหน้า ชีวิตจะมีความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตจะได้รับแต่เรื่องราวดีๆ ข่าวดีสิ่งดี อืม นะ แปดไม้ แปดไม้ ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้น มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า เห็นไหม เมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี่ย คือเนี่ยตรงเนี้ยจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นาน ตามมาด้วย โอ้โห เป็นไพ่พระขึ้นมาเลยนะ The Hierophant เป็นไพ่สังฆราช ไพ่พระ ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห บางคนตั้งใจทำความดี ตั้งใจทำสิ่งดีมานานแล้ว ไพ่พระคืออะไร คนที่มีจิตเมตตา คนที่มีความเมตตา คนที่ตั้งอยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ หลายๆคนก็ยึดหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์เป็นหลัก หลายๆคนก็คือเขาเรียกว่าอาจจะชอบทำบุญทำทานใจบุญสุนทานมีความเอื้อเฟื้อเมตตา เห็นไหม คือดวงชะตาคุณอาจจะดีจะเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองได้รับการ protect ได้รับการ support ปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พระคุณพระคุณเจ้าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหมสิ่งดีจะคุ้มครองคุณคุณงามความดีจะคุ้มครองปกป้องคุณและชีวิตชีวิตจะสงบสุขชีวิตจะมีความสุขชีวิตจะมีความราบรื่น เห็นไหมไพ่พระขึ้นมานะไพ่สังฆราชขึ้นมานะ โอ้ไพ่ดีนะ อ่าใบต่อไปดูซิเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดี เมื่อคุณทำสิ่งดี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้ โอ้โห เจ็ดเหรียญผลลัพธ์ที่ดี ผลตอบแทนที่ดี กุศลผลบุญคุณงามความดีสิ่งดีที่คุณตั้งใจทำตอบแทนคุณแน่นอน จะมีชีวิตที่ดีขึ้น จะมีความก้าวหน้าขึ้น จะมีความโชคดี ทางด้านการงานและการเงินนะ บางคนท่านอาจจะประทานโชคลาภแบบฟลุกๆมาบ้าง เป็นบางครั้งคราว หรือบางคนก็ทำงานทำกิจการรุ่งเรือง จนทำให้เขาเรียกว่ามีเงินมีทองสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นเห็นไหมคือเจริญขึ้นน่ะเออเมื่อคุณตั้งใจทำสิ่งดี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้นะใบสุดท้ายนะแม่ โอ้โห judgment judgment คุณ ผลการตัดสิน judgment คืออะไรคำพิพากษา ผลการตัดสินจากเหล่าเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยมทูตยมราช เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาอะไรต่างๆอ่ะเออนะ judgment คุณงามความดี judgment เนี่ยคือไพ่แห่งการกระทำนะ คุณทำสิ่งดีสิ่งดีตอบแทนคุณทำสิ่งไม่ดี คุณก็ต้องรับสิ่งไม่ดีนั้นไป เออ judgment คือไพ่แห่งผลของการกระทำเป็นกฎตายตัวเลยนะเป็นกฎตายตัวเลยคือผลของการกระทำกระทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นนะแต่คนที่ดูคลิปเนี้ยให้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำดีทำสิ่งดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีก็แล้วกันแหละนะเป็นคนจิตใจดี The Hierophant เป็นคนใจพระพ่อพระแม่พระใจพระคือชอบช่วยชอบให้มีความแบบเมตตาสูงเออใจบุญสุนทานเกื้อหนุน เห็นไหมเจ็ดเหรียญผลแห่งคุณงามความดีกำลังเป็นผลตอบรับเป็นสิ่งตอบแทนที่คุณกระทำมาย่อมนำพาสู่ความสุขและความสำเร็จย่อมนำพาสู่ผลลัพธ์ที่ดีทำให้ก่อเกิดชีวิตดวงชะตาที่เปิด เห็นไหม judgment คำพิพากษา เห็นไหมเปิดมาแล้วคุณได้ เปิดมาแล้วคุณสำเร็จเปิดมาแล้วคุณจะดวงเปิดดวงดีเออนะคำพิพากษาคุณงามความดีเกื้อหนุนแน่นอนนี่คืออุ้ยไพ่เขาแบบไพ่เขาไม่โกหกนะเราตั้งหัวข้ออะไรตั้งอะไรนี่แบบเปิดมามันจะแบบเป็นเรื่องเป็นราวร้อยเรียงกันไปตามความหมายของไพ่เลยนะ judgment น่ะเมื่อคุณทำสิ่งดีแล้วสิ่งที่ตอบแทนคุณมาก็คือความเจริญความดีดวงเปิดชะตาเปิดเห็นไหมโชคลาภเปิดการงานเปิดชีวิตเปลี่ยนโอ้โหชีวิตคุณเปลี่ยนเนี่ย Temperance ตั้งแต่ใบแรกแล้วอะเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดี อ่าท้ายสำรับเป็นราชา ไพ่สำรับเป็นราชาถ้วยเป็น King of Cup นะความสุขความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหม โอ้โห คุณเป็นคนแบบคนชอบให้ชอบช่วยสายเปย์อยู่แล้วอะเออ คนที่พบคลิปเนี้ย คนใจดีอะคนที่พบคลิปเนี้ยเป็นคนใจดีซะส่วนใหญ่ เห็นไหม เออนะ เออนะ ชีวิตคุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ เออนะ ถ้าคุณเจอ ถ้าคุณเจอคู่ หรือถ้าไม่ได้เจอคู่ เจอกัลยาณมิตร หรือเจออะไรอย่างเนี้ย หรือเจอเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย หรือเจอผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย คุณก็จะเจอคนที่แบบเขาใจดีเหมือนคุณน่ะ เออเขาเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยชอบอะไรเงี้ยเหมือนคุณ คุณจะเจอคนที่เหมือนเหมือนกันศีลเสมอกันอะไรประมาณนี้เนาะไพ่เนี่ยไพ่คิงถ้วยเนี่ยคือคนสายเปย์คนใจดี คนมีเสน่ห์คนมีความอุดมสมบูรณ์ คนที่เขามีความสุข คนที่เขาพร้อมจะให้พร้อมจะช่วย คนที่เขามีความอบอ้อมอารีเห็นไหม อืมเอาประมาณเนี้ยอะเมื่อคุณตั้งเมื่อคุณทำสิ่งดี และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเนี้ยก็คือเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้แหละนะคะ โอเคนะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ การเงินเปิด โชคลาภเปิด การงานเปิด ความรักเปิด สุขภาพดี สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ